ใช่ไหมประตูนี้ไหม
ค่ะน่าจะประตูนี้แหละประตูนี้แล้วก็ถามว่าบ้านลม
สามึงรูปเฮายังไง
ไปหลังเวทีอ่ะ ไปหลังเวทีอ่ะพี่
มึงรูปเรานะ สาเห็นรูปบ่เห็นรูปบ่นะรูปเจ้าน่ะยังไงเลย รูปใหญ่เลย มาฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อสาวสาลิสา ลูกศิษย์ อาจารย์รำกดวงดีเจ้านำที่พรนิยมวันนี้ วันที่
ตรงเขาบอกให้ตรงไปอ่ะ
เขาบอกว่าไปบ้านลม
บ้านลมไปบ้านลมไปหลังเวที
นู่นแน่เลย
สวัสดีนี่มาฮอดแล้วเด้อมาฮอดแล้วสาลิสา น้ำที่พรนิยมเจ้า
คนใหญ่ใจ เรื่องอายจึงได้ใจกา
มาแล้วสวัสดีครับ
ผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นาน รัก ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับศิลปินรับเชิญที่มาจากสปปลาว
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ปรบมือได้นะคะ อาจารย์มืดคะเชิญขึ้นบนเวทีแป๊บหนึ่งนะคะ แสดงว่าคุณป๋าไป